เพื่อมาพบกับความสนุก
ไม่เห็นสนุกเลยพี่ปี
เป็นฉันนะ จะแต่งเรื่องให้นางยักษ์จับพระอภัยกินเสียเลย
พวกเอ็งช่วยเงียบทีได้หรือไม่
ใคร แค่เป็นผู้ชายคนหนึ่งเจ้าค่ะ
ไร้มารยาทนะคนเขาจะดูละคร พี่ฝันถึงอเจ้ามานานหลายปี เราสองคือคู่บุพเพสันนิวาสกันเป็นแน่
ฉันต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องเจอไอ้หน้ายิ้มนี่อีก ท่านเชื่อว่าเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันอย่างนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นรอได้ไหมเจ้าคะ
นานแค่ไหนพี่ก็จะรอ
รอชาติหน้าแล้วกันเจ้าค่ะ
บุพเพสันนิวาส2